นะครับ งั้นเข้าแล้วในทุก guideline นะครับ อีก 2 ตัวที่มีผลต่อการสร้างทรอมบินนะครับ โดยผ่านทาง Factor 10A นะครับ ก็คือยานะครับที่ชื่อว่า apixaban กับ rivaroxaban นะครับ apixaban ทำการศึกษาชื่อ Aristotle นะครับกับ Avalose นะครับขณะที่ของ rivaroxaban ใช้ Rocket Study นะครับ แล้วก็ยาตัวใหม่ที่เราช่วยทำ trial อยู่ตอนนี้คือ edoxaban ชื่อ Engage AF TIMI 48 นะครับ ทั้ง 4 study นี้นะครับลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ว่าของ Aristotle นั้นใช้เทียบวาฟารินกับเทียบกับแอสไพรินไม่ใช่โทษฮะ Avalose เนี่ยเทียบ apixaban กับแอสไพรินนะครับขณะที่ Aristotle Rocket Engage นั้นเทียบยากับวาฟารินทั้งสิ้นนะครับ ผลการศึกษามาทาง positive หมดแล้วครับนะครับ ยากลุ่มนี้rivaroxaban ก็คล้ายๆdabigatran นะครับ เป็น highly selective นะครับ factor 10A นะครับ half life วัน 9 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เริ่มถูก approve โดยยุโรปกับแคนาดาเรื่องของการรักษาไข้ deep vein thrombosis นะครับ phase 3 study นั้นเสร็จแล้วนะครับ ชื่อ Rocket AF Study นะครับ แบ่งแค่เป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งได้rivaroxaban ขนาด 20 มิลลิกรัมนะครับ แต่ถ้า creatinine ไม่ดีจะเหลือ 25 เหลือ 15 มิลลิกรัม แล้วก็วาฟารินนะครับ INR target อยู่ที่ 2-3 นะครับ ผลการศึกษาคล้ายๆกับ RE-LY ครับ ก็คือในแง่ของการลดการเกิด stroke นั้นดีนะครับ แล้วก็โดยที่เรื่องของ bleeding complication นั้นไม่สูงกว่าการใช้วาฟารินนะครับ แล้วยาตัวนี้ก็ถูก approve โดย FDA กับ European Medicine Agency เรียบร้อยแล้วทั้งนะครับ ทั้งสองสถาบันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ AVALOSE trial นี่เป็นการศึกษา apixaban นะครับเทียบแอสไพริน อันนี้ท่านไม่ต้องดูผลเป็นยังไง มันชนะอยู่แล้วนะครับการศึกษาไปปีเดียวต้องหยุดเลย เพราะว่าชัดเจนว่านะครับ apixaban ดีกว่าแอสไพรินแน่นอนนะครับ risk มัน 55%นะครับต้องหยุดการศึกษาก่อนเลยนะครับ แล้วก็นะครับอริสโตเติลก็เหมือนกันนะครับ ใช้apixaban 5 มิลลิกรัม BID นะครับ แล้วก็ถ้าคนไข้บางรายต้องใช้แค่ 2.5 มิลลิกรัมเทียบกับวาฟารินนะครับ ผลก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าขณะนี้apixaban ยังไม่ได้เข้า guideline นะครับ ชัดเจนเพราะว่าต้องรอผลอะไรนิดนึง แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการ approve เข้าไปใน guideline นะครับ เพราะ result ค่อนข้างจะดีนะครับ Edoxaban เป็นยาในเฟส 3 อยู่นะครับ ตอนนี้เราเก็บคนไข้ครบเรียบร้อยแล้ว follow up ครบ 2 ปีนะครับ น่าจะปิดการศึกษาได้ในปีหน้า ซึ่ง result น่าจะประกาศในการประชุมปีหน้านะครับ งั้นโดยสรุปนะครับ คนไข้ที่เป็น AF with stroke นะครับ New oral anticoagulants นะครับ จะ provide better safety profile คือมีความปลอดภัยในการใช้ยามากกว่านะครับ และก็ประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่าวาฟารินนะครับ Major bleeding นะครับ จะต่ำสุดจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจะต่ำสุดก็คือใน dabigatran 110มิลลิกรัมและในกลุ่มที่จะได้ apixaban นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้กลุ่มที่มี risk การ bleed เยอะเนี่ยการใช้ dabigatran dose 110 กับ apixaban อาจจะดีกว่าในการที่เพิ่ม risk ของ bleeding นะครับ คนไข้ไตวายยังเป็นปัญหาของยากลุ่มนี้นะครับยังเป็น contraindication อยู่นะครับ antidote ไม่มีนะครับ เวลาสวิตช์ยามาใช้นะครับจากวาฟรินมาใช้ยากลุ่มใหม่ต้องดู INR ให้ต่ำกว่า 2 ก่อนเสมอนะครับ concern สำคัญคือเรื่องของราคายาครับนะครับที่เป็นประเด็นหลักนะครับของการใช้ยากลุ่มนี้นะครับ งั้นโดยสรุป ESC guideline นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ oral anticoagulant นะครับจะ prefer new oral anticoagulant มากกว่านะครับ traditional oral anticoagulant ในคนไข้ที่มี CHA2DS2-VASc score นะครับมากกว่า 1 ขึ้นไปนะครับ งั้น วันนี้ผมพูดอะไรบ้าง จำได้ไหมฮะ สรุปอยู่ที่สไลด์สุดท้ายเนี่ยครับ ในการดูไข้เป็น AF นะครับแล้วก็มีเรื่องของ risk การเกิด stroke นั้น aspirin ไม่เคย work นะครับผลในการป้องกันมันต่ำมากนะครับ CHA2DS2-VASc score เป็น tool สำคัญในการ assess risk ของไข้เกิด stroke ที่สำคัญตาม guideline ใหม่ในปี 2012 ต้องพยายามดูไข้คนไหนเป็น truly low risk นะครับที่แยกออกจากกลุ่มที่มี risk นะครับ New oral anticoagulants นะครับหรือ NOACs อันนี้จะ offer efficacy ที่ดีกว่านะครับ safety ดีกว่าใช้ง่ายกว่านะครับแต่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับราคายานะครับยังมีปัญหาที่สำคัญนะครับในการใช้ยานี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์พชีวันอาจารย์ทรงศักดิ์นะครับ ผมทางฟอร์มี คำถามก่อนไหมครับ ถ้าไม่มีผมถามก่อนว่าผมจะเป็น กลุ่มแพทย์ที่จะได้ใช้ยาชนิดนี้ก่อน ประเด็นก็คือว่าหลายคำถามครับที่หนึ่งเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันไม่ต้องเจาะเลือด คราวนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เนี่ย compliance ดีไม่ดีนอกจากนับเม็ดยา คือไอ้คูมาดินเนี่ยมันยังมีปัญหามันเราก็ยังเจาะ INR follow ได้ คราวนี้
มันไม่มีมอนิเตอร์ฮะนอกจากนับเบจาไม่มีแลบ
ไม่มี โอเคครับ อันที่สองมีข้อมูลก่อนหน้านี้ไหมครับ ว่ามันมี interaction นอกจากยาแล้วเนี่ย เนื่องจากพอเราใช้ oral anticoagulant โดยเฉพาะวอร์ฟารินเนี่ย เราจะประสบปัญหาเจอทุกๆอย่างในชีวิตนี้ที่เรียกว่าคนไข้เคยกินมาอย่างล่าสุดเราก็มีกินโยเกิร์ตก็มีdrug interaction คือไม่ได้เรียกเป็น food interaction ล่าสุดมีกินชาเขียวโออิชินะครับ ก็ทำให้ INR เปลี่ยนแปลงได้หมดเลย คราวนี้ไอ้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างพอจะเป็นข้อมูล ถ้าเวลาเราจะเริ่มใช้จะได้แนะนำคนไข้ถูก หรือว่าแนะนำเหมือนเดิมเวลาที่กินคูมาดินเหมือนเดิมเลยก็คือว่าห้ามกินอะไรเลยนอกจากยากับชีวิตประจำวันอย่างอื่น
ตามโปรโตคอลที่ห้ามจริงๆก็คือห้ามใช้ Double Antiplatelet แน่ๆ Aspirin Plavix กับ dabigatran นี่ไม่ได้ แอสไพริน dose ที่จะให้ถ้าจะให้ combine ต้องต่ำกว่า 100 มิลลิกรัม นะครับแล้วก็เลือกตัวหนึ่งว่าถ้าต้องใส่ stent หรืออะไรเนี่ยเลือก antiplatelet ได้ตัวเดียว หรือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้เลยนะครับ NSAID ถ้าจะใช้ duration ไม่ควรเกิน 3 วัน หลีกเลี่ยง systemic steroid แล้วก็ยากลุ่มที่อาจจะมีผ่านทางCYP system ทั้งหลายที่เยอะๆ เช่นพวก antifungal fluconazole พวกนั้น แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือยา antibiotic กลุ่ม ที่อาจจะมีผลก็เช่นพวก claritho นะครับ roxitho ซึ่งกลุ่มนั้นอาจจะใช้ได้ในช่วงสั้นๆนะครับ ส่วน interaction อื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าจะ ทำหัตถการใดๆเกี่ยวกับยาตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องแนะนำให้หยุดยาประมาณ 36 ชั่วโมง แล้วค่อยทำหัตถการถ้าจำเป็นนะครับ มันถึงจะให้ฤทธิ์ของยานั้นหมดไป ในแง่เรื่องผักใบไม้ยาอื่นเนี่ยในตามโปรโตคอลไม่ได้ห้าม แล้วก็ interaction อันนี้คิดว่าไม่น่าจะมี
เราจะสามารถสตาร์ทได้หลังจากให้ thrombolytic therapy นานเท่าไหร่
อย่างที่บอกครับต้องดูไอ้ค่า PT กับ INR ถ้าต่ำกว่า 2 ก็ถือว่า start ได้ที่ safe ตามโปรโตคอล
ครับ ที่ฟอร์มีใครจะถามอะไรไหมครับส่วนตัวผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์ใช้แต่ว่าคงได้มีโอกาสใช้แน่ๆก็เลยต้องถามเพราะว่า
ตอนนี้เรา เริ่มใช้ที่ศูนย์หัวใจนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้ใน very selected case ก็คือคนไข้ซึ่งได้วาฟารินแล้ว dose adjust ยากมาก out of range เยอะ แล้วก็มี complication เช่นโดสต่ำๆก็เกิด bleeding หรือเกิด bleed ง่ายมากนะครับ แล้วก็ซื้อมาเป็น dabigatran ขนาด 110 กับ 150 ก็โดยส่วนตัวที่ follow มาก็ ยังไม่พบปัญหาอะไรเรื่องของ bleeding แต่ว่าเรื่อง bleeding นี่เท่าที่ใช้ไป 2-3 รายนี้ ก็มีคนไข้คนหนึ่งเขากินวาฟาริน อยู่แค่ 3 มิลลิกรัมต่อวัน แล้วเขา complain ว่าเขา complain เขาน่ากลัวนะ เขามีน้ำตาเป็นเลือด หลังกินวาฟารินนั้นนะแล้วก็โอเคงั้นลองใช้ตัวนี้ดู แต่ผมใช้แค่110มิลลิกรัมนี่ก็หายไปก็เรียบร้อยดีนะครับ อีก 2 รายที่ใช้ไปก็เป็นเรื่องของ out range ของวาฟารินซึ่ง follow up ทาง clinical ก็โอเคอยู่ในปัจจุบัน แต่ที่บอกนะครับก็คือมันยังไม่ได้เป็น first line ทีเดียวนะครับ ข้อจำกัดอยู่ที่เรื่องราคายากับยายังอยู่ในยานอกบัญชี วาฟารินไม่ได้เป็นยาที่เลวร้ายมากครับ ถ้าเรา follow ดีๆนะครับ จริงๆคนก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ ขนาดใน dabigatran เนี่ยถ้าเห็นว่ามันมี 3 กลุ่มใช่ไหมฮะวาฟาริน group dabigatran 110 แล้วก็ 150 ในกลุ่มที่ได้กินวาฟารินเนี่ย นี่ขนาดว่า study เรา very well control คือนัดคนไข้ทุกเดือนเลยนะครับ INR เนี่ย แล้วก็ adjust ตามโปรโตคอลเลยว่าถ้า INR เท่านี้ต้องปรับ 10% per week เดี๋ยวเราก็จะมีเขาจะมีโปรโตคอลเสร็จ แล้วก็ถ้าคนไข้คนไหน out of range เยอะต้องนัดทุก 2 อาทิตย์ เพื่อจะปรับยาให้ได้วาฟารินตามขนาดเนี่ย อย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยยังได้ control ได้ well control แค่ 60%แต่ 60%เนี่ยสู้กับ dabigatran 110 มิลลิกรัมได้ งั้นวาฟารินจริงก็ไม่ใช่ยาที่มันไม่ดี หรือว่าจะบอกไม่ต้องใช้เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าในรายที่มันมี complication ในรายที่อาจจะ very high risk of bleeding เนี่ย dabigatran อาจจะ offer ไอ้ benefit ตรงนี้ให้ได้
เนื่องจากการศึกษาส่วนใหญ่เป็น non valvular AF แล้วถ้าคนไข้ที่เป็น valvular AF แล้วมีข้อจำกัดของ วอร์ฟารินตัวนี้มีข้อมูลเบื้องต้นบ้างไหมครับ
จริงนี้ตอนนี้ RELY เขาทำเป็น RELY Extended เขา include ให้ valvular เข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะต้องรอเวลาอีกนิดนึงฮะแต่ว่าในปัจจุบันยังไม่ได้นะครับ ต้องใช้วาฟารินก่อน
นะครับ มีประเด็นไหมครับ โอเค ก็ถ้าไม่มีนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์วชิวันอาจารย์ทรงศักดิ์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทเบอริงเกอร์อินเกลไฮที่ให้การสนับสนุนร้าน symposium นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญต่อเลยครับพิธีกร